สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับการ์ด Battle Spirit Ultimate Zero เช่นเคยนะครับผมก็ได้ทำสีแดงกับสีขาวไปแล้วนะครับผมต่อมานะครับพี่ชินก็จะทำการสีดูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีดูหุ้ม อ่าทำให้ดูสีเขียวนะครับผมอุ้ยอย่าอย่าเปลี่ยนขอไข่เป็นหอหีบนะครับเปลี่ยนปุ๊บความหมายความหมายไปในเชิงทางไม่ดีนะครับผมน้องๆหนูห้ามห้ามทำเลียนแบบนะครับห้ามเล่นมุกแบบนี้แบบพี่ชินนะครับผมอันนี้เนี่ยคือเผลอพูดออกมาโดยสันดานไม่ใช่ด้วยความไม่ได้ตั้งใจนะครับผมอ่าสำหรับ Battle Spirit Ultimate Zero นะครับผมก็เป็นภาคที่เน้น Ultimate ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมก็ในชุดนี้ก็จะเป็นภาคอ่าเป็นชุดที่เน้นนะครับผม Ultimate เช่นเดียวกันซึ่งการ์ดในชุดนี้จะเป็นการ์ดที่คัดมาเฉพาะสีเขียวจากชุด BS ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ทั้งหมดออกมาไว้ในชุดนี้ชุดเดียวนะครับผมซึ่งถือว่าดีมากๆเลยก็ไม่ต้องเวลาไปเสียเวลาไปตามหาการ์ดจากไหนเลยชุดนะครับผมซื้อกล่องนี้สามอันก็ได้การ์ดเกือบจะครบนะครับผมเรียกได้ว่าครึ่งค่อนของซีรีส์เลยก็ว่าได้นะครับกับภาค Ultimate Zero นั่นเองซึ่งในวันนี้ครับพี่ชินก็จะขอนะครับผมแนะนำการ์ดห้าใบที่น่าสนใจและเก่งกาจจากชุดนี้ให้ดูกันนะครับผมถ้าอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปดูกันว่าห้าใบที่พี่ชินเลือกมาจากทั้งชุดเนี่ยมีใบไหนบ้างนะครับก็มาขอดูก่อนว่าการ์ดในชุดนี้นั้นเนี่ยในกล่องนี้เนี่ยให้มาจำนวนเท่าไหร่กี่ใบนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับในชุดนี้นะครับผมก็จะให้ spirit มาทั้งหมดยี่สิบสี่ใบนะครับ Ultimate แปดใบอย่างที่บอกในต้นคลิปว่ามันให้มาเยอะมากชุดนี้นะครับ Brave ห้าใบ Nexus สามใบ Magic ห้าใบรวมทั้งหมดสี่สิบห้าใบพอดีนะครับผมก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะ Ultimate ในชุดกล่องเขียวให้เยอะมากกว่ากล่องอื่นนะครับผม งั้นก็จะมาขอแนะนำนะครับการ์ดที่น่าสนใจในชุดนี้นะครับผมอ่าใบแรกเลยครับผมกับเกราะดาวราศีกรกฎนะครับผม Brave Cancer หรือก็คือ Reverse Brave ดาวราศีอ่ะต้องบอกราศีสิราศีปูนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาถือเป็นตัวละคร Reverse Brave ตัวแรกที่โผล่มาในการ์ตูนนะครับก็จะโผล่มาเป็นปูสิงโตแล้วก็งูซึ่งเป็นบอสตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าตอนที่โผล่มาครั้งแรกเนี่ยก็เอ้ยแสดงความเก่งกาจมาได้อย่างยิ่งยวดนะครับผมเก่งจริงๆโผล่มาปุ๊บอ่ะเขาต้องทำการ Brave กับเลกิออสนะครับผมแล้วก็กด combo เท่ๆนะครับผมเอาชนะไปได้อย่างอ่าหลายแบบอย่างทุ่มท้นหลายคนเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับผมพอมาถึงช่วงประมาณในท้ายเรื่องคือไม่รู้เฮียไปแกะเฮียแบบไปโดน nerf มาจากไหนนะครับผมแพ้แพ้รัวๆแพ้กระจุยกระจายแพ้กระทั่งไอดอลนะครับผมคือแบบโอ้ แล้วไอ้ช่วงกลางเรื่องที่ผมมาอย่างเก่งกาจนี่คืออะไรนะครับผมทำไมโดนเทอย่างนี้น่าสงสารคนใช้มากๆนะครับผมเรียกได้ว่าทีมงานผู้กำกับเนี่ยใจร้ายกับเขามากอ่ะเรามาดูความสามารถกันหน่อยดีกว่าว่าความสามารถของตัวนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่ามีพลังมีเลเวลหนึ่งแค่เลเวลเดียว บี พี ห้าพัน นะครับผมเมื่อ Brave จะบวกให้ ห้าพัน นะครับอ่าเงื่อนไขการรวมร่างคือ cost ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปครับผม รวมร่างอ่า skill เมื่อรวมร่างเมื่อ spirit นี้รวมร่างโจมตี คู่แข่งถ้าเกิดจะป้องกันนะครับผมจะป้องกันไม่ได้ถ้าเกิดไม่ใช้ spirit สองตัวหรือ ultimate สองตัวมาเข้าป้องกันคือแบบเขาต้องเอาสอง สองใบมาป้องกันพร้อมๆกันอ่ะคือเขาต้องอ่าทำการอ่าวางนอนสองตัวอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันสมมุติว่าอ่ามี spirit สองตัวนะครับผมหรือ ultimate สองตัวก็ได้นะสมมติพี่ชินยกมาสองตัวแล้วกันอ่ะมีสองตัวอย่างนี้นะครับเมื่อตัวเนี้ยทำการรวมร่างโจมตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดจะป้องกันต้องป้องกันทีละสองตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเป็นคนเลือกว่าเราจะสู้กับตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวอ่าไม่ใช่สู้พร้อมกันนะนะครับผมถามว่าดีไหมค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าบังคับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเหมือนกับป้องอยากป้องกันแค่ตัวเดียวไงแต่ต้องเอาอีกตัวหนึ่งมาป้องกันด้วยนะครับผมทำให้กลายเป็นว่าเขาต้องเสียใบป้องกันไปถึงสองใบในครั้งเดียวทำให้เราได้เปรียบมากๆในการบุกโจมตีนั่นเองนะครับผมก็จะโดนจับวางนอนไปนั่นเอง นอกจากนี้นะครับผมการ Brave เนี่ยในการ์ตูนเขาก็จะ Brave กับนายพลเปลือกดาบเลกิออสนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอบอกตัวนี้หน่อยละกันไหนๆก็พูดมาแล้วนะครับผมทั้งตัวอ่า Brave Cancer กับเลกิออสเนี่ยจะเป็นตัวที่มีค่า cost เท่ากันเลยคือ cost หกทั้งคู่และสามารถลดได้ด้วย gem เขียวสามเม็ดนะครับผมตัวเลกิออสเนี่ยมีทั้งหมดสามเลเวลด้วยกันเลเวลหนึ่ง สอง สามครับเลเวลหนึ่ง บี พี ห้าพัน เลเวลสอง บี พี แปดพัน และเลเวลสาม บี พี หนึ่งหมื่น นะครับผมมาดูความสามารถกันบ้างอ่าความสามารถที่เลเวลหนึ่ง สอง สามเมื่อ spirit นี้ถูกอัญเชิญนะครับผมสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับการ์ด Brave เผ่าดาราจักรหรือวิญญาณดวงดาวในมือเราได้หนึ่งใบ เมื่อ Brave เผ่าดาราจักรถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์นี้เสื่อมสภาพ spirit คู่แข่งไม่เกินสองตัวนะครับคือดีมากคือในการ์ตูนนี่คือโดดตรงนี้ลงมาอยู่แล้วนะครับผมลงปุ๊บใช้ skill นะครับผมลาก Brave Cancer อัญเชิญไม่จ่ายค่า cost เข้ามาในสนามและนอกจากนี้เนี่ยก็เสื่อม spirit ฝ่ายตรงข้ามสองตัวด้วยนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่มีใบป้องกันแล้วนะครับผมเหลืออาจจะเหลือแค่ ultimate หรือว่าเหลือเหลือแค่ spirit แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเหลือแค่ตัวเดียวพอ Brave ปุ๊บเขาก็ป้องกันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดพอ Brave แล้ว skill ของตัวแคนเซอร์เนี่ยมันจะบังคับว่าต้องส่งมาป้องกันสองตัวนะไม่งั้นทำไม่ได้พูดง่ายๆคือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี spirit สามใบลงไปใน turn นั้นเนี่ยถ้าจะป้องกันตัวนี้จากการโจมตีธรรมดาโดยไม่ใช้ magic หรือ nexus หรือว่า skill อื่นได้เลยนะครับผมน่ากลัวมาก นอกจากนี้ตัวเลกิออสเนี่ยก็มีความสามารถรวมร่างด้วยนะครับผมรวมร่างเลเวลสองเลเวลสามเมื่อ spirit นี้โจมตีหรือป้องกันอ่าป้องกันก็ได้นะครับผมเมื่อชนะและทำลาย ultimate คู่แข่งจากการต่อสู้เทียบ บี พี spirit นี้จะฟื้นสภาพครับ จริงๆแล้ว skill เนี่ยเอาจริงๆคือไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามคงถ้าเกิดเห็นแบบเห็นจังหวะเนี่ยก็คงไม่ไม่ส่ง ultimate มาป้องกันแล้วก็โดนทำลายให้ตัวนี้ฟื้นสภาพหรอก แต่ในการ์ตูนบางทีแบบ <laughs> ในการ์ตูนมันตลกที่ว่ามันเล่นกันแบบไม่ดูเอฟเฟกต์ไง พอส่งป้องกันปุ๊บ เฮ้ยโดนทำลายทำไมมันฟื้นโดนอีกทีนึงกก็จะตลกตลกนิดนึง คือในการ์ตูนก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับผมเวลาโชว์เอฟเฟกต์แต่ในความเป็นจริงเนี่ย skill เนี่ยใช้ยาก เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดเห็นอย่างนี้เขาคงจะปล่อยให้เขา life ไปเลยดีกว่านั่นเอง ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวแล้วที่คิดว่าน่าจับตามองไม่ใช่เลกิออสในเลกิออสนี่มีข้อดีคือโอเคมันลากแคนเซอร์ได้ แต่ตัวแคนเซอร์นี่แหละที่มี skill ที่ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะบังคับเอามาป้องกันสองใบทำให้เหมือนกับอ่าค่อนข้างจะหยุดยั้งอาการป้องกันได้อย่างแน่นอน และอีกอย่างนึงคือเลกิออสเนี่ยมันมันเก่งตอนมันลงมามากกว่า มันลงมาลาก แล้วมันก็ลงมาเสื่อมสองตัวไงอ่าดังนั้นนี่จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่พอ Brave แล้วค่อนข้างจะน่ากลัวมากในการบุกนั่นเองนะครับผมอ่านี่คือใบที่น่าจับตาจับตามองใบที่หนึ่งนั่นเอง คราวนี้ใบที่สองนะครับผมอ่าคือใบนี้ครับ spirit นะครับผมอ่า cost หกนะครับนักบวชเปลือกชิโรคาบุโตะนะครับผมตัวนี้เป็นระดับ X แลนะครับผมจากชุด BS ยี่สิบหกนะครับตัวนี้เนี่ยมีค่า cost ที่ หก สามารถลดได้ด้วย gem เขียว สาม เม็ดนะครับผมมี สาม ระดับด้วยกันอ่ามีเลเวลหนึ่ง สอง สามครับเลเวลหนึ่ง บี พี ห้าพัน เลเวลสอง บี พี เจ็ดพัน และเลเวลสาม บี พี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมซึ่งอ๋อถือก็พลังแล้วโดยรวมเยอะกว่าเลกิออสแน่นอนนะครับผมคราวนี้มาดูความสามารถครับเลเวลหนึ่ง สอง สามครับผม Attack Step ของเรา spirit เผ่ามนุษย์แมลงก็ตัวมันเองนี่แหละนะครับผมหรือขุนพลดาวก็ได้ของเราทั้งหมด จะไม่ถูกป้องกันโดย spirit ultimate รูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่ง จริงๆนี่ skill แทบไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับผม มันจะแบบอาจจะเป็นพวก skill magic หรืออื่นๆที่ว่าเอาพวก spirit ที่เสื่อมสภาพเข้ามาป้องกันได้อะไรแบบนั้นนะครับผมหรือว่าบังคับสู้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าจะไม่ถูกป้องกันโดยตัวที่เสื่อมสภาพ คือเอ็งเสื่อมแล้วก็อย่ามาสู้กับข้าข้าไม่สนไม่ต้องมาป้องกันอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เป็น skill ที่เขียนกันไว้นะครับผม แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะครับผมเลเวลหนึ่ง สอง สาม Attack Step ของคู่แข่งนะครับ ultimate คู่แข่งทั้งหมด cost จะลบสองกลายเป็นว่ามันจะเป็นตัวที่เอามาป้องกัน ultimate trigger ของคู่แข่งได้นะครับ ถ้าเกิดคู่แข่งเนี่ยเป็น cost แปดอ่ะก็จะเหลือแค่ cost หกนะครับผม แต่จริงๆแล้วมันเหลือ หก ก็ยังกันยากอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นพวก ultimate เลยแบบ cost ต่ำๆ cost ห้า cost หกอย่างเงี้ยค่อนข้างจะป้องกันได้ค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะครับผมอ่ะจึงน่าสนใจ และ skill สุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ skill รวมร่างเลเวลสองเลเวลสามเมื่อ spirit นี้รวมร่างโจมตีนะครับผม สามารถเสื่อมสภาพ spirit คู่แข่ง สอง ตัว เพื่อฟื้นสภาพ spirit ของรวมร่างของเรา หนึ่ง ตัวได้ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเอา Brave ตัวมันเอง Brave นะครับผม Brave กับอะไรก็ได้อ่าสมมติ Brave กับ Brave กับแคนเซอร์ก็ได้ จริงๆมีตัวอื่นหน้า Brave เยอะแยะนะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตีนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill รวมร่างนะครับผมของชิโร่คาบุโตะนะครับผม ก็จับ spirit คู่แข่งเสื่อม สอง ตัว แล้วมันก็ refresh ตัวเอง ถ้าเกิดเป็นข้ามยังมี spirit เหลืออีกนะครับผมเขาก็ป้องกันก็ได้ หรือถ้าเกิดเขาไม่ป้องกันมี spirit เสื่อมสภาพสองตัวก็ตีไปจับเสื่อมอีกก็ refresh ได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะทำสี่ damage ใน turn เดียวได้ค่อนข้างจะง่าย ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี spirit สองตัวที่ไม่เสื่อมนะครับผม ดีและดีมากๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Brave กับ Cancer พอดีนี้มันอยู่ใกล้มือจะ Brave กับตัวอื่นก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิด Brave กับอ่า Cancer อย่างเงี้ยก็จะเล่นง่ายขึ้นเพราะฝั่งตรงข้ามก็จะต้องบังคับเอา สองตัวมาป้องกันแน่ๆกลายเป็นว่า เอ้ย มันมีโอกาสที่จะกด skill ได้รัวๆนะครับผม ตีปิดเกมใน turn เดียวก็ได้นั่นเอง ก็ขึ้นอยู่ว่าจะเล่นยังไง หรือจะเล่นคู่กันก็ได้ เอาเลกิออส Brave แล้วตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม หรือยังไงก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ชอบแล้วกัน มันเป็นอีกหนึ่ง combo ที่เอาไปใช้ร่วมกันได้ หรือจะใช้แยกก็ได้นะครับผม นี่คือใบที่สองที่น่าสนใจครับ ต่อมาใบที่สามขอเป็น ultimate บ้างละกันนะครับผมอ่าใบที่สามครับ ใบนี้อ่าเป็น cost เจ็ด ultimate นะครับผม จากชุด BS ยี่สิบห้า ระดับ X แลครับผมกับ Ultimate เบียกกาโลนั่นเองครับผม เจ้าเสือขาวของเรานั่นเอง ตัวนี้เป็น cost เจ็ดที่สามารถลดค่า cost ด้วย gem เขียว สาม เม็ดนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี สาม ระดับด้วยกันเลเวล สาม สี่ ห้า นะครับผม เลเวล สาม อ่า บี พี หมื่นสอง หมื่นหก สองหมื่นหก ตามลำดับนั่นเองครับผม ใบนี้น่าสนใจตรงไหนบ้างมาดูกัน ใบนี้มี skill Quick นะครับผม อ่า ก็คือการอัญเชิญตัวมันเองจากมือได้นั่นเองนะครับ ใน step ต่างๆ ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ได้อยู่แล้วนะครับผม skill ที่สองครับ skill Ultimate Trigger ครับผม เลเวล สาม สี่ ห้า เมื่อ Ultimate นี้โจมตีนะครับ เมื่อ Ultimate Trigger hit ต่อจำนวน spirit Ultimate เผ่าอาศาสตราสมิงนะครับผมของเรา หนึ่ง ตัว เสื่อมสภาพ spirit คู่แข่งได้ หนึ่ง ตัว คือตัวมันเองเนี่ยก็เป็น ultimate ที่เผ่าศาสตราสมิงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรามีพรรคพวกจะเป็น spirit หรือ ultimate เผ่าศาสตราสมิงเยอะๆนะครับผม Ultimate Trigger hit ทีหนึ่งเรียกได้ว่าเสื่อมกันแทบทั้งเสื่อมกันทั้งสนามก็ว่าได้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆในการบุกนั่นเองครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดมี Critical Hit ครับผม Critical Hit นะครับ ถ้าการ์ดที่ hit cost ไม่เกิน สามนะครับผมก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ได้หมดเลยนะครับผม เราสามารถนำ spirit รูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่งทั้งหมดกลับไปไว้ใต้ deck โดยเรียงลำดับตามใจชอบได้นั่นเอง กลายเป็นว่าถ้าเกิดเรามี spirit พอสมิงเยอะๆนะครับผมอ่ะเราจะเป็น trigger hit อ่ะมันก็จะโดนจับเสื่อมหมด แต่ถ้าเกิด critical hit ด้วยก็เด้งไปใต้กองให้หมดเลยครับผม เป็นตัวที่พลิกเกมได้ดีมาก โดดลงมาทีเนี่ยดีดพวก Brave ดีดพวกแบบ spirit เก่งๆโกงๆเนี่ยกลับไปใต้กองนะครับผม เก่งมากๆอ่ะแต่ว่าต้อง critical hit ด้วยนะ ก็มันเป็นเรื่องของดวงนะครับผม ถ้าเกิดดวงดีก็พลิกเกมได้นั่นเองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าจับตามองนั่นเองกับ Ultimate เบียกกาโลนะครับผม โอเคครับ ต่อไปจะเป็นใบที่สี่นะครับผม อ่ะ ใบนี้เลยครับ อันนี้ครับผม cost แปด Ultimate เทพหมาป่าเทมเพสเตอร์นะครับผม ใบนี้เป็นระดับ X Rare จากชุด BS ยี่สิบเจ็ด ครับ ใบนี้มีค่า cost ที่ แปด สามารถลดค่า cost ด้วยอ่า cost อ่าเป็น gem เขียว สาม เม็ดแล้วก็ gem ultimate อีก สาม เม็ดนะครับผม ก็ลดค่า cost ได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แต่ส่วนมากก็น่าจะลดได้แค่ gem เขียว สาม เม็ดมั้ง ultimate ไม่ค่อยอยู่บนสนามนานนะมันจะโดนอ่าเหตุอันควรหรือเหตุอันใดทำให้ตายไปก่อนทุกทีเลยนะครับผม ตัวเทพหมาป่าเทมเพสเตอร์มี สาม ระดับเช่นเดียวกัน เลเวลสาม หมื่นสี่ เลเวลสี่ หมื่นเก้า และเลเวลห้า สามหมื่น ซึ่งพลังค่อนข้างจะสูงนะครับผมตามสไตล์ของค่า cost แปด ตัวนี้มี skill อยู่ สอง อันด้วยกันนะครับผม skill ที่ หนึ่ง skill ที่อ่าเลเวลสาม สี่ ห้า attack step ของเรานะครับผม เมื่อ ultimate trigger ของเผ่าอ่าของ ultimate เผ่ารุ่นใหม่ของเราถูก guard turn ละหนึ่งครั้งครับผม ส่ง call life คู่แข่ง หนึ่ง เม็ดไปที่ reserve ของคู่แข่งนั่นเอง ก็ตัวมันเองก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน เป็นเผ่ารุ่นใหม่นะครับผม ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าถ้าเกิด Ultimate Trigger โดนการ์ดเมื่อไหร่ ยิงหนึ่ง life ครับ เฮ้ยดีนะ คือปกติแล้วจะมี Ultimate หลาย ๆ ใบที่พอโดนการ์ดปุ๊บก็ก็ไม่ค่อยได้อะไร ใบนี้ก็เป็นว่าถ้าเกิดโดนการ์ดยิงหนึ่ง life นั่นเอง แต่จะมีข้อเสียก็คือค่า cost เฮียมันเยอะอะเฮีย cost ตั้งแปดโอกาสที่จะโดนการ์ดก็น้อยนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลย ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจนะครับผม คราวนี้อีก skill หนึ่ง skill Double Ultimate Trigger Level สี่ Level ห้า ครับ อ่า Double ก็คืออ่าเช็ค สอง รอบนะครับผม ไม่ไม่ไม่ใช่ Twin Drive ของ Vanguard ไม่ใช่นะ แต่มันก็คล้ายๆกันแหละนะครับ อ่าบอกว่าต่อจำนวน Ultimate Trigger ที่ฮิตหนึ่งครั้ง เสื่อมสภาพ spirit คู่แข่ง หนึ่ง ตัว ถ้าเกิดอ่า Ultimate Trigger hit สองครั้งก็เสื่อม สอง ตัวนะครับ ก็ง่ายๆดีๆเลยนั่นเอง นอกจากนี้ยังมี skill Double Hit ด้วยนะครับผม ถ้า Ultimate Trigger ของเราฮิตสองครั้งคือ hit hit ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้เมื่อจบการต่อสู้นี้ส่ง call life คู่แข่ง หนึ่ง เม็ดไปที่วอยอันนี้คือทีเด็ดนะครับ double hit ทีหนึ่งยิงหนึ่ง life เลยนะครับผมดีมากๆ กลายเป็นว่าเป็นตัวที่โดดลงมาช่วงท้ายเกมเนี่ยคู่แข่งเครียดมาก เอออะไรกันนะครับผมนอกจากจะจับเรา rest แล้วยังจะยิง life เราอีกนะครับผมคือง่ายๆคือถ้าเกิดตัวนี้ตีไป แล้วทำการ double hit ได้อ่ะก็จะได้จับเสื่อม สอง ใบ แล้วก็ยิงหนึ่ง life โอ้โห แรงนะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรป้องกันตุ้มนะครับผมสอง life ใน turn เดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ทำท่าปิดเกมได้ดีมากๆนะครับผม และการ์ดที่น่าสนใจใบสุดท้ายครับ ก็ขอยกให้ตัวหน้ากล่องแล้วกันนะครับผมกับ Ultimate Ragnarok นั่นเองครับผม ตัวนี้ก็เป็น Ultimate ค่า cost แปดนะครับผมลดด้วยด้วย gem ขาว สอง เม็ดเขียว สอง เม็ดแล้ว Ultimate อีก สอง เม็ดนะครับผมอาจจะลด cost ยากนิดนึง ต้องเล่นผสม deck ขาวเขียวนะครับ ใบนี้เนี่ยมี สาม ระดับด้วยกันเลเวลสาม หมื่นหก เลเวลสี่ สองหมื่นหก และเลเวลห้า สองหมื่นเก้า ครับผม มี skill อยู่ สอง อย่าง skill อย่างที่ หนึ่งเลเวลสาม สี่ ห้า เมื่อ Ultimate นี้ถูกอัญเชิญ เสื่อมสภาพ spirit คู่แข่งทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดนะครับผม ลงมาทีนี้นอนกันเป็นแถบนะครับ น่ากลัวมาก สามารถอัญเชิญไม่จ่ายค่า cost spirit การ์ด ultimate สีเขียวหรือขาวในมือเราหนึ่งใบก็ได้นะครับผม เฮ้ย น่ากลัวมากนะครับผม คือนอกจากจะโดดลงมาแล้ว ยังจะพาเพื่อนมาด้วยนะครับ อัญเชิญ ultimate ไม่จ่ายค่า cost นี้แรงนะ เพราะว่าใน turn นี้เนี่ยคุณก็จะแบบเล่นอะไรหลายอย่างมากเอาง่ายๆถ้าเกิดอัญเชิญแบบอเทมเพสเตอร์ลงมาช่วยเงี้ย turn นี้เนี่ยก็มีอะไรให้เล่นเยอะสุดๆนะครับผม แล้วก็จะมีคือจริงๆแล้วขาวก็ได้เขียวก็ได้ มี combo ที่สามารถนำไปต่อได้เยอะมากนะครับ skill อีก skill หนึ่งนะครับผม skill Ultimate Trigger Level สี่ ห้า เมื่อ Ultimate นี้โจมตีนะครับผม เมื่อ Ultimate Trigger Hit นำ spirit คู่แข่ง หนึ่ง ตัวนะครับผมกลับไปใต้ deck Ultimate นี้จะไม่ถูกป้องกันโดย spirit คู่แข่งนั่นเอง ก็คือ Ultimate ตีปุ๊บ Ultimate Trigger Hit อ่ะดีหนึ่งตัวกับใต้ deck แล้วก็ตัวนี้เอา spirit มาป้องกันไม่ได้ ต้อง ultimate เท่านั้นนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งอ่ะเป็นอีกหนึ่งใบที่น่ากลัวมากเบฟเบฟน่าจะได้มั้งมันบอกว่าเฉพาะ spirit งั้นเบฟก็น่าจะไม่เกี่ยวเนาะอ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับผมอ่ะก็แต่ว่าส่วนมากเบฟก็มักจะลงล่างอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นไม่ค่อยได้ยืนอยู่ในสนามเฉยๆนะครับผมใบนี้จะเป็นอีกหนึ่งใบที่น่ากลัวมากตรงที่ว่าเมื่อลงมาแล้วมันพาขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถจับเสื่อมให้ทั้งสนามนั่นเอง ดังนั้นโดยรวมแล้วเป็นหนึ่งใบที่น่าจับตามองน่านำไปใช้และโดดลงมาพลิกเกมได้นะครับผมเอาง่ายคือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่มี ultimate อ่ะมันโดดลงมาเสื่อมทั้งสนามเนี่ยก็แทบจะตีแล้วขอหนึ่ง life ได้แน่ๆแล้วก็การที่เรียกพวกมาอีกนะครับผมก็อาจจะสอง life หรือถ้าเกิดลากเทมเพสเตอร์ก็ turn นี้อาจจะสาม life ชิวๆชนะไปเลยก็ได้เราเพราะเราเรายังมีพวก spirit อื่นๆที่อาจจะยังอยู่ในสนาม แล้วก็บุกถล่มได้นั่นเอง จึงเป็นอีกหนึ่งใบที่สามารถบุกถล่มปิดเกมได้ครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่น่าจับตามอง ห้า ใบในชุดนี้นั่นเองครับ ก็จบลงไปกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการ review การ์ดทุกใบจากไม่ใช่ทุกใบการ์ดห้าใบนะครับจากกล่องสีเขียวกล่องนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ค่อนข้างจะน่าสงสารสีเขียวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบทตัวร้ายที่ใช้สีเขียวก็ไม่ค่อยเด่น ตัวซีโร่เองที่ใช้สีเขียวก็ไม่ค่อยเด่นเหมือนกันนะครับผมคือร่างสีเขียวใช้น้อยมากนะครับใช้ไม่ถึงสิบตอนเนี่ยประมาณแบบอ่าไม่ถึงสิบแบบนิดเดียวแล้วก็เลิกใช้เปลี่ยนไปใช้สีอื่นเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงเนี่ยเหมือนกับ Battle Spirit พระเอกเนี่ยก็มักนั้นจะใช้สีแดงอยู่แล้วนะครับก็มักจะเห็นเซโร่พระเอกเนี่ยใช้สีแดงเป็นหลักซะมากกว่านะครับผมการเก่งก็มักจะเทอยู่สีแดงหมดเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เซโร่เรามีทั้งหกสีรวมถึงมีร่างสีรวมร่างสุดท้ายเนี่ยซึ่งถือว่ามันสนุกมากนะครับผมมันสนุกจริงๆยังไงภาคนี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นหนึ่งหนึ่งภาคที่ค่อนข้างจะแนะนำเรื่องของการ battle ค่อนข้างจะสนุกมากแต่ว่าในเรื่องของแอนิเมชันอาจจะแบบดูหน่อมแนมนิดนึง ก็ไม่เป็นไรเป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับการ review Battle Spirit Ultimate Zero กล่องสีเขียวนี้คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อต่อหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย